สัจธรรมว่างมีครั้งที่หนึ่งร้อยยี่สิบสอง เรื่อง ตรุษจีนยินดี ยินดีอะไร ท่านคงโหย่วฮันเหลินเมตตา เมื่อวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สวัสดีองค์เดิมแห่งยานตนทั้งหลาย ทุกท่านมีไม่มี ว่างไม่ว่าง ว่างไม่ว่าง มีไม่มี ขอกราบองค์เดิมของทุกท่านด้วยความเคารพนอบน้อมจริงใจ ขอสำนึกคุณองค์เดิมทุกท่าน ขอยอมรับความผิดบาปไร้ขอบเขตต่อองค์เดิมทุกท่าน วันนี้วันที่หนึ่งเดือนหนึ่ง ตามปฏิทินจันทรคติ เป็นวันตรุษจีน วันปีใหม่ของชาวจีน สวัสดีปีใหม่ ขออวยพรให้ทุกท่านโชคดี มีความสุข สุขภาพแข็งแรง ปลอดภัย สมบูรณ์ทุกด้าน มีกินมีใช้ไม่ขาดมือ ยินดี ยินดี ยินดีองค์เดิมทั้งหลาย ยินดีอะไร ยินดีที่พวกเราสำนึกคุณบรรพบุรุษมากมายนับไม่ถ้วน สำนึกคุณพ่อแม่มากมายนับไม่ถ้วน ขอบคุณพ่อแม่ที่ชาตินี้ได้เกิดฉันมา เลี้ยงดูฉัน อบรมสอนสั่งฉัน รักฉัน ห่วงใยฉัน โอบอุ้มฉัน ให้อภัยฉัน ให้ฉันมีการศึกษา นี่คือความโชคดี มีบุญสัมพันธ์ มีบุญวาสนา ก็น่ายินดี น่ายินดีจริงๆ สอง ยินดีที่ในฟ้าดินจักรวาล พวกเราค้นเจอโฉมหน้าดั้งเดิมที่แท้จริง คือความยินดีที่ยิ่งใหญ่ อวยพรที่ยิ่งใหญ่ เฉลิมฉลองที่ยิ่งใหญ่ สาม ยินดีที่พวกเราหาเจอความว่างแท้แยบยลมี ว่างแท้ไร้ขอบเขต มหาว่าง มหามี ไม่มีที่ใดอยู่ ไม่มีที่ใดไม่อยู่ มีไม่มี ว่างไม่ว่าง อนันตชาติมา พวกเรารับเพศภัยไร้ขอบเขต รับทุกข์ไร้ขอบเขต ถูกผูกมัดไร้ขอบเขต พวกเราหาไม่เจอ วันนี้พวกเราหาเจอแล้ว เข้าใจแล้ว น่ายินดียิ่ง สี่ ยินดีที่หาเจอจุดเป้าหมายเดิมที หาเจอความหวังใหม่ของพวกเราที่เป็นนิรันดร์ ไม่ใช่ความหวังแค่ไม่กี่สิบปีเท่านั้น ไม่ใช่ชีวิตที่เป็นความว่างแค่พริบตาเดียว พวกเราต้องหาเจอความว่างของลักษณะที่แท้จริง ผันไปถึงธรรมวิถีแยบยลแห่งญาณตน ห้า ยินดีที่หาเจอกฎแห่งกรรมของพวกเราอยู่ที่อัตตารับรู้ เสียงและรูปลักษณ์ข้างในความว่าง สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่เรื่องง่าย ชีวิตคนเราจะหาเจอจุดเป้าหมายเดิมที ภาวะเดิมทีที่แท้จริง จิตใจต้องเด็ดเดี่ยวมั่นคงอย่างยิ่งยวด เป็นเรื่องที่ลำบากยากแค้นอย่างยิ่ง ในใต้หล้าพวกเราสามารถหาเจอเรื่องต่างๆเหล่านี้ เป็นเรื่องที่น่ายินดีมาก น่าเฉลิมฉลองอย่างยิ่ง หนึ่ง รู้ปัญหาของกฎแห่งกรรม สอง รู้การขจัดปัญหาเรื่องกฎแห่งกรรม อยู่ที่ความดั้งเดิมของสัจธรรมมีไม่มีว่างไม่ว่าง มีไม่มีคือลักษณะที่แท้จริงของชีวิต คือหน้าตาแท้จริงของการเกิดตายแต่เดิมมา ผันเกิดผันตาย ขจัดเกิดขจัดตาย ไม่เกิดไม่ตาย อยู่ที่กฎแห่งกรรม จากมีผันถึงมีไม่มี ผันเรื่อยๆ ผันจนไม่หยุดผัน ผันจนมีไม่มี ก็จะไม่มีความทุกข์ เพราะฉะนั้นพวกเราต้องเข้าใจ ต้องจัดการเรื่องของกฎแห่งกรรม อยู่ที่หลักธรรมสากลที่เป็นลักษณะแท้จริง ที่ไม่มีลักษณะ ทะลุฟ้าทะลวงดิน ห่อหุ้มฟ้า ครอบคลุมดิน ล้วนคือมีไม่มี แยบยลอัศจรรย์มาก ไม่มีก็ไม่ได้ มีก็ไม่ได้ เสียงและรูปลักษณ์ก็เหมือนกัน มันคือสิ่งที่พวกเราจำเข้ามาอยู่ในอัตตารับรู้ อัดจนแน่น มิดชิด ไร้ร่อง เกิดเกิดไม่ดับ อยู่ข้างในอัตตารับรู้ เกิดการเปลี่ยนแปลงออกมา เพราะข้างในอัตตารับรู้ แอบแฝงลึกตื้น เล็กใหญ่ ซ้ำซ้อนหรือไม่ซ้ำซ้อน ลุ่มหลงหรือไม่ลุ่มหลง ว่างแท้แยบยลมี มีไม่มี ว่างไม่ว่าง ทั้งหมดอยู่ในความว่าง วันนี้เป็นวันตรุษจีน พวกเราต้องมีความยินดี อวยพรซึ่งกัน ต้องมีความสุข ต้องทำความเข้าใจถึงโฉมหน้าที่แท้จริงของพวกเรา พวกเราต้องบังเกิดภาวะยิ่งใหญ่ไปจัดการให้กลับคืนสู่โฉมหน้าดั้งเดิมที่แท้จริง ดังนั้นทำไมจึงพูดว่ายินดีที่หาเจอหน้าตาเดิมที มีไม่มี จะยกตัวอย่างเช่น รูปลักษณ์ของฟ้า รูปลักษณ์ของดิน รูปลักษณ์ของคน รูปลักษณ์ของธรรมวิถี ล้วนคือมีไม่มี เพราะถ้ามีมันไม่เคลื่อนไหว ต้องมีไม่มีจึงเกิดประโยชน์ จึงขับเคลื่อน ก็เพราะความมีจึงก่อเกิดบุญคุณความแค้น ความรัก ความพยาบาท ความโกรธ ความเศร้า ยินดีปรีดา ทุกข์กังวล ยึดติด แบ่งแยก เห็นแก่ตัว มีอคติ มันเดิมที เดิมที เดิมทีก็คือมีไม่มี ต้องรู้แจ้งทะลุถึงแก่นแท้ ไม่ว่าจะอยู่ที่คน อยู่ที่เรื่องราว อยู่ที่สิ่งของวัตถุ ล้วนคือมีไม่มี พวกเราต้องค้นเจอลักษณะที่แท้จริง ก็คือแยบยลมี แยบยลมีก็คือคืนสู่ มีไม่มี ว่างไม่ว่าง มันทำให้องค์เดิมของพวกเราสมบูรณ์ ทำให้ทำวิถีแยบยลแห่งญาณตนสมบูรณ์ รู้แยบยลแห่งญาณตนสมบูรณ์ จำแยบยลแห่งญาณตนสมบูรณ์ เพราะอนันตชาติมา พวกเราล้วนใช้จิตใจ ใช้จนเกิดความเคยชินแล้ว อะไรก็จิตใจ อะไรอะไรก็จิตใจ จิตใจก็คือมี ข้าพเจ้าจึงบอกว่า พวกเราอยู่ในโลกของกฎแห่งกรรม โลกของกฎแห่งกรรมล้วนคือความมี อยู่ในโลกของธรรมลักษณ์ สิ่งที่พวกเราสามารถจำได้ ล้วนคือมีไม่มี สิ่งที่จำได้ล้วนคือมีไม่มี ข้างในจำรูปลักษณ์ล้วนคือมีไม่มี คิดดู สำคัญไหม เธอใช้ได้เต็มที่ เธอเอาไม่ได้ มันคือมีไม่มี เธอจะเอาอย่างไร มันก็คือมีไม่มี ดูมือของพวกเราหยิบของมาแล้วมากมาย มีไหม มีไม่มี มือของพวกเรามีไม่มีตลอดไม่เคยหยุด ธรรมลักษณ์ในฟ้าดินจักรวาลล้วนคือมีไม่มี ขึ้นอยู่กับกาลเวลาและช่องว่างเท่านั้นเอง ท้ายสุดมันคือมีไม่มี บรรพชนไร้ขอบเขตของพวกเรา พ่อแม่จำนวนนับไม่ถ้วนของพวกเรา วันนี้สิ่งที่ไม่มีรูปลักษณ์ของพวกเขาไม่มีการเกิดดับ ส่วนสิ่งที่มีรูปลักษณ์ทั้งหมดต้องมีไม่มี ดังนั้นพวกเราทั้งหลายล้วนอยู่ในความว่าง ล้วนคือมีไม่มีว่างไม่ว่าง ถ้าข้างในความว่างพวกเรามี แน่นอนต้องมีปัจจัยเกิด เพราะฉะนั้นพวกเราโชคดีที่สุด สมบูรณ์ที่สุด มีความสุขที่สุด เป็นจริงที่สุด หลุดพ้นที่สุด ก็คือหาเจอองค์เดิมแต่เดิมมาว่างไม่ว่างมีไม่มี สามารถจัดการทุกอย่าง สามารถสลายทุกสิ่งทั้งปวง สามารถทำให้ทุกอย่างสมดุล สามารถหลุดพ้นทั้งปวง สามารถกำจัดอวิชชาทั้งปวง กำจัดความยึดมั่นถือมั่นทั้งปวง สามารถผันเปลี่ยนลักษณะของผลกรรมตอบสนอง การที่มีปัจจัยเกิด ปัจจัยดับ ปัจจัยดับ ปัจจัยเกิด ก็เพราะความมี ถ้ามี แน่นอนต้องเกิดตาย มีต้องถูกเผาถูกฝัง มีต้องถูกฝาโลงปิด ดังนั้นพวกเราต้องกำจัดโลงศพ ต้องทุบโกศใส่อัฐิให้แตก ต้องผ่านด่านเกิดตาย พวกเราต้องมีไม่มี แล้วก็เข้าถึงว่างไม่ว่าง ว่างไม่ว่างแล้วก็มีไม่มี เธอต้องปฏิบัติจริง ทำให้สำเร็จสมหน้าดั้งเดิมที่แท้จริงของพวกเธอ มีไม่มี ว่างไม่ว่าง ดังนั้นพวกเราต้องอยู่อย่างมีความสุข อย่าพเนจรอีก ชีวิตที่ต้องพเนจรเป็นทุกข์อย่างยิ่ง เพราะพวกเราไม่มีหลักประกัน จะมีหลักประกันต้องมีไม่มี มีไม่มีเป็นดาบวิเศษ เป็นป้ายทองละเว้นความตาย เป็นกุญแจไร้ร่องเปิดเข้าประตูพุทธะ เรื่องที่มีเหตุมีผลต้องฟัง มีเหตุผลต้องยอมรับ มีเหตุผลต้องหนุนตาม ถ้าไม่มีเหตุผลก็ให้มันผ่านไปตามสายลม พวกเราต้องบำเพ็ญจริงตามหลักสัจธรรม อย่าถูกเสียงและรูปลักษณ์ภายนอกที่เขาพูดดึงเธอไป เธอก็ไม่สามารถค้นเจอตัวเอง ความทุกข์ทั้งปวง กรรมสนองทั้งปวง ความกัดกลุ่มทั้งปวง ความเศร้าระทมทุกข์ทั้งปวง ล้วนมาจากเสียงและรูปลักษณ์ ล้วนคือเสียงและรูปลักษณ์ เสียงและรูปลักษณ์เราสามารถหมุนผันเปลี่ยนมันได้ ผันเปลี่ยนเป็นมีไม่มีแล้ว ความทุกข์ ความกัดกลุ่มทั้งปวง ก็ตัดขาดไป พวกเราต้องมีความจงรักภักดีที่ยิ่งใหญ่ มีความกตัญญูที่ยิ่งใหญ่ มีจิตสำนึกคุณที่ยิ่งใหญ่ พวกเรามีมรรคผลสำเร็จ ทำให้บรรพบุรุษ พ่อแม่ผู้มีบุญสัมพันธ์มากมายนับไม่ถ้วน ได้รับแสงสว่างไร้ขอบเขต ดังนั้นปีใหม่แล้วที่ผ่านมา พวกเรามีส่วนที่ปฏิบัติตนไม่สมบูรณ์ต่อพ่อแม่ สามีภรรยา พี่ๆ น้องๆ เพื่อนๆ พวกเราต้องยอมรับความผิดบาป สำนึกขอขมา ต้องสำนึกคุณ จึงสามารถทำให้จิตใจกว้างใหญ่ ปลอดโปร่ง เย็นสบาย ไม่ถือสาหาความ ไม่ยึดติด ไม่แบ่งแยก วันนี้บรรยายธรรม หากมีส่วนที่ไม่สมบูรณ์ เสียมารยาท ขอให้ทุกท่านโปรดยกโทษให้อภัย ปีใหม่แล้ว หวังให้ทุกท่านอยู่เย็นเป็นสุข ปลอดภัย สามารถผ่านพ้นโรคภัยครั้งนี้ ขอแสดงความยินดีทุกท่านค้นเจอกฎแห่งกรรม ยินดี ยินดีที่ค้นเจอวิถีดับกฎแห่งกรรม ยินดี ยินดีที่หาเจอโฉมหน้าดั้งเดิมที่แท้จริง มีไม่มี ว่างไม่ว่าง พวกเราต้องหมุนล้อทำวิถีอันยิ่งใหญ่ หมุนจนไม่ถดถอย สำนึกคุณแล้วสำนึกคุณอีก ขอบคุณแล้วขอบคุณอีก สวัสดี